สวัสดีครับพี่น้องครับ มีพระวจนะคำของพระเจ้ามาหนุนจิตชูใจพี่น้องนะครับ พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจที่มาจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว การปรับปรุงแก้ไขคนให้ดี และการอบรมในทางธรรม เพื่อคนของพระเจ้านั้นจะพรักพร้อมที่จะกระทำการดีทุกอย่างนะครับ ถึงแม้ว่าฟ้าและดินจะล่วงลับไป แต่ถ้อยคำของพระเจ้านั้นจะสูญหายไปสักถ้อยคำหนึ่งก็หาไม่ได้นะครับ พระคัมภีร์นั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตนะครับ เพราะว่าพระเจ้าทรงสร้างทุกสรรพสิ่งโดยพระวจนะคำของพระองค์ที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ พระองค์ตรัสว่าแผ่นดินโลก ฟ้าสวรรค์ดวงดาวจักรวาล และมนุษย์ และสัตว์ทั้งหลายจงเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นนะครับ พระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งภายใน 6 วัน วันที่ 7 พระเจ้าหยุดการงานของพระองค์ วันนั้นเป็นวันสะบาโตนะครับ สิ่งต่างๆนั้นพระเจ้าทรงสร้างตามพระวจนะคำของพระองค์ ฉะนั้น พระวจนะคำของพระองค์นั้นมีฤทธิ์เดช และสามารถที่จะฟื้นฟูจิตวิญญาณเราได้ ฉะนั้นเราทุกคนจะต้องรับอาหารฝ่ายวิญญาณ พระวจนะคำของพระองค์นั้นเป็นเหมือนอาหารฝ่ายวิญญาณของเรา เพราะว่ามนุษย์จะดำรงด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้ แต่มนุษย์นั้นจะดำรงอยู่ได้ด้วยพระวจนะคำของพระเจ้าที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ฉะนั้นเราจะต้องรับอาหารฝ่ายวิญญาณของเราอยู่ตลอดเวลา เพื่อเราจะได้เติบโตขึ้นในทางของพระองค์ ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องครับ อาเมนครับ